สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา นางบุปผา พันเพ็ง รองปลัดกระทรวงแรงงาน และนางต้องใจสุทัศน์ ณ อยุธยา ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานพร้อมคณะ ลงพื้นที่และประชุมติดตามการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการดำเนินการตามแนวทางแก้ไขปัญหาและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนที่เกี่ยวข้องกันในสังกัดกระทรวงแรงงาน โดยมีนางสาวอภัยศรีเรืองราชสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรและหัวหน้าส่วนสังกัดกระทรวงแรงงานให้การต้อนรับและสรุปผลการดำเนินงานโครงการ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางบุปผา พันเพ็ง รองปลัดกระทรวงแรงงาน นางต้องใจสุทัศน์ ณ อยุธยา ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน นางสาวอภัยศรีเรืองราชสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร และหัวหน้าส่วนสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร และผู้แทนพัฒนาชุมชนเข้าพบนางสาวสุภัตตาคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อหารือการบูรณาการแนวทางแก้ไขปัญหาและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน กับโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพในประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร นางบุปผา พันเพ็ง รองปลัดกระทรวงแรงงาน นางต้องใจสุทัศน์ ณ อยุธยา ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน นางสาวอภัยศรีเรืองราชสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร และหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และการดำเนินการตามแนวทางแก้ไขปัญหาและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ณ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเกาะน้ำโจน อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตกระทง ตำบลลานดอกไม้ตก อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร และวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปกล้วยไข่ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร นางสาวนันทวดี จันเสน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายกิติพงษ์ ทีฮ้อน นักวิชาการแรงงาน ออกประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการใช้ตราสัญลักษณ์ตามแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี ณ บริษัทน้ำตาลทิพย์กำแพงเพชร จำกัด และบริษัททิพย์ไบโอเอเนอร์ยี่ จำกัด นายศรีสุพรรณ วงศ์ปทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เป็นตัวแทนรับมอบเกียรติบัตรประกาศเกียรติคุณ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกจังหวัดกำแพงเพชรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทบุคคลที่มีผลงานดีเด่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้านการบริหารจัดการ จากนางสาวสุภัตตาคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ในงานรวมพลังไทย พ้นภัยยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นางบุปผา พันเพ็ง รองปลัดกระทรวงแรงงาน นางต้องใจ สุทัศน์ ณ อยุธยา ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน นางสาวอภัย ศรีเรืองราช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร และหัวหน้าส่วนสังกัดกระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ตำบลสลกบาตร อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีรองนายกเทศมนตรีตำบลสลกบาตรให้การต้อนรับ ทั้งนี้มีผู้ขอรับบริการปรึกษาปัญหาด้านแรงงานกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ซูม ที่สำนักงานได้พัฒนาขึ้น โดยยึดผู้รับบริการเป็นศูนย์กลาง ซึ่งผู้บริหารกระทรวงแรงงานให้ความชื่นชมและให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนาต่อไป หลังจากนั้นได้ร่วมเยี่ยมกลุ่มการทำพวงมาลัยริบบิ้น ตามโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพ และโครงการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบ แรงงานสูงอายุ และแรงงานคนพิการ ณ ตำบลสลกบาตร อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชรด้วย วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวอำไพศรี เริงราช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมสัมมนาวิชาการและชมนิทรรศการงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบสี่ ระหว่างวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้รูปแบบงาน ร่วมสร้างวัฒนธรรมไทยเชิงป้องกันสู่ความปลอดภัยอาชีวอนามัย และความผาสุกที่ยั่งยืน Forward Culture of Prevention for Safety Thailand เพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในสถานประกอบกิจการ และเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ทางวิชาการด้านความปลอดภัยในการทำงานของกลุ่มบุคคลและองค์กรต่างๆ ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพ็ค เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี โดยมีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดพิธี